วันนี้ได้มีโอกาสเอาผักสวนครัวมาฝากลุงเขียวค่ะ เพราะว่าลุงเขียวกับป้านางนะคะ
ค่ะ
จะปลูกผักสวนครัวไว้เยอะมาก
วันนี้ผู้ช่วยแต้วนะคะ ก็ลงพื้นที่มาเยี่ยมบ้านลุงเขียวหน่อยค่ะ
แล้วก็มาช่วยปลูกผักสวนครัวด้วยค่ะ ผักสวนครัวที่ยังไม่มีนะคะ
ค่ะ
ก็มีพริกหยวก เราก็เลยจัดการพริกหยวกมาเพิ่มให้ค่ะ จะบอกว่าผักสวนครัวที่ลุงเขียวกับป้านางปลูกไว้นะคะนอกจากเขาจะเอาไว้ทานในชีวิตประจำวันแล้วที่เหลือเนี่ยเขาก็เอาไปขายของตลาดนัดได้ค่ะ
นอก ส่วน
ลุงเขียวบอกว่ากินไม่ทันก็แบ่งเพื่อนบ้างพอมันเหลือเยอะมากๆเนี่ยเขาก็พากันไปขายที่ตลาดนัดสองคนตายายแต่ละมื้อของลุงเขียวกับป้านางนะคะ
ค่ะ แต่ ใน
ก็แทบจะไม่ได้ใช้เงินเลยที่เหลือเอาไปขายตลาดนัดเนี่ยก็เป็นเงินเก็บเขียวกับป้านางบอกว่าภูมิใจมากๆได้ประยุกต์เอาปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้สวนครัวที่ลุงเขียวกับป้านางปลูกนะคะ
ส่วน ลุง ที่ ผัก
ก็จะอยู่บริเวณรอบบ้านที่ประมาณหนึ่งงานกว่าๆค่ะตั้งอยู่ในพื้นที่หมู่สิบบ้านเขาสะท้อนตำบลหนองไม้แก่นอำเภอแปลงยาวจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะนี้ที่มาเที่ยวหาลุงเขียวกับป้านางนะคะ
ใช้พื้น ก็ วัน
ก็ได้ประโยชน์ความรู้จากพืชผักสวนครัวเยอะมากๆเห็นนี่กำลังเตรียมของไปขายตลาดนัดกันด้วยนะคะใช้ชีวิตกันแบบเรียบง่ายสุขสบายมากๆปลูกผักสวนครัวไว้นะคะ
ที่ คือ คือ
ไม่ต้องเสียเงินไปตลาดนัดเพื่อซื้อเลยถ้าเกิดเหลือจากกินแล้วเราก็เอาไปขายตลาดนัดได้แล้วจะขายดีมากด้วยนะคะ
แถม แล้ว
เพราะเป็นผักสดๆจากบ้านว่าปลูกไว้กินเองก็จะไม่ได้ใส่ยาอะไรค่ะถามทางลุงเขียวกับป้านางนะคะ
เพราะ สอบ
ว่าได้รับความรู้เรื่องผักสวนครัวมาจากลุงเขียวก็บอกว่าเคยดูตั้งนานแล้วเศรษฐกิจพอเพียงก็ไม่ได้รู้ลึกอะไรมากแค่ปลูกผักสวนครัวเอาไว้กินสองคนตายายก็แก่แล้ว
ไหน แต่ ก็ เพราะ
เวลาไปตลาดนัดก็ลำบากไว้กินเองก็ง่ายกว่าค่ะการรดน้ำตอนนี้ก็คือไม่ลำบากแล้วนะคะ
ปลูก แล้วค่ะ
เพราะลุงเขียวกับป้านางเขาก็ติดสปริงต้องบอกว่าการปลูกพืชผักสวนครัวไว้ที่บ้านเนี่ยเป็นอะไรที่ดีมากเราจะได้กินผักที่ทั้งสดสะอาดปลอดสารเคมีก็รบกวนลุงเขียวกับป้านางพอสมควรแล้วนะคะขอตัวไปปลูกผักกันต่อค่ะ
เกอร์ เพราะ ด้วย ก็เดี๋ยว